ปลวกถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของคนที่ทำโครงสร้างอาคารบ้านเรือน หรือจะเป็นโรงเก็บของที่เป็นโครงสร้างด้วยไม้ ซึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ อาศัยอยู่บนเสาอาคารบ้านเรือนต่างๆ สร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างของอาคารบ้านเรือนเป็นอย่างมากดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราจึงจะมานำเสนอวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆแต่ตายยกรังด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ดังต่อไปนี้สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมอุปกรณ์ในการผสมใช้เป็นขวดพลาสติกขนาด 1.5 ลิตร และก็บริเวณฝาของขวดเราจะเจาะรูเพื่อที่จะบีบให้น้ำออกมา เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกให้เราปาดมะกรูดก่อนเพื่อที่จะบีบเอาน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในมะกรูด จากนั้นเราก็จะเติมเกลือแกงลงไป ต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผงซักฟอกลงไป ต่อไปเราจะเติมน้ำส้มสายชูลงไป เมื่อเติมทุกอย่างเรียบร้อย เราก็จะทำการปิดฝาขวดแล้วก็เขย่า สูตรนี้นะครับไม่จำเป็นต้องหมักทำเสร็จสามารถนำไปใช้งานได้เลย ตัวนี้จะมีปลวกอาศัยอยู่บริเวณโคนเสาของโรงเก็บของนะครับ เราจะมาแซะดูถ้าเกิดมีตัวเนี่ยเราต้องกำจัดแล้วก็ไล่นี่นะครับจะมีตัวอยู่โดยวิธีการใช้งานเราก็จะนำไปฉีดพ่นหรือราดรถบริเวณที่มีรังปลวก ไม่ว่าจะเป็นพวกบริเวณเสาโคนเสานะครับบริเวณที่ปลวกเดินผ่าน ตัวนี้สามารถที่จะป้องกันและกำจัดได้ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับเมื่อน้ำยาเราลงไปโดนตัวปลวกก็จะตายไปในทันที หลังจากที่เราราดรถไปแล้ว เราควรที่จะมาตรวจสอบดูในวันถัดไป หรือประมาณ 1 สัปดาห์ว่าปลวกเนี่ยตายหมดหรือยังเพราะว่าตัวไหนที่เขาโดนเขาก็จะตาย ตัวที่ยังไม่โดนก็คือยังไม่ตาย ให้เราทำซ้ำอีกรอบหนึ่งลักษณะเช่นเดียวกันเลย เทคนิคการกำจัดปลวกเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆ แต่ตายยกรังปลวกถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของคนที่ทำโครงสร้างอาคารบ้านเรือน หรือจะเป็นโรงเก็บของที่เป็นโครงสร้างด้วยไม้ ซึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ อาศัยอยู่บนเสาอาคารบ้านเรือนต่างๆ สร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างของอาคารบ้านเรือนเป็นอย่างมากดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราจึงจะมานำเสนอวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆแต่ตายยกรังด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ดังต่อไปนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีนะครับตัวนี้จะเป็นมะกรูดนะครับเราจะใช้มะกรูด1ลูกเกลือแกงใช้2ช้อนโต๊ะต่อมาก็จะเป็นน้ำส้มสายชู 5% เราจะใช้500 ซีซีผงซักฟอกเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีน้ำเปล่า500 ซีซีสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมอุปกรณ์ในการผสมจะใช้เป็นขวดพลาสติกขนาด 1.5 ลิตร และก็บริเวณฝาของขวดเราจะเจาะรูเพื่อที่จะบีบให้น้ำออกมานะครับเวลาเรานำไปใช้งาน เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกให้เราปาดมะกรูดก่อนเพื่อที่จะบีบเอาน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในมะกรูด ตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่เป็นกรดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งเป็นอันตรายต่อพวกปลวกพวกมด ตัวนี้ให้เราพยายามบีบเอาน้ำของมะกรูดแล้วก็น้ำมันหอมระเหยบริเวณเปลือกของมะกรูดลงไปด้วย ซึ่งมะกรูดที่เรานำมาใช้นะครับควรที่จะเป็นมะกรูดที่แก่จัด ซึ่งจะให้ปริมาณของน้ำค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเยอะด้วย จากนั้นเราก็จะเติมเกลือแกงลงไป ตัวเกลือแกงเนี่ยจะทำให้ปลวกเกิดอาการขาดน้ำแล้วก็ตาย หลังจากที่เราใส่เกลือแกงลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อเป็นตัวช่วยในการทำละลาย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผงซักฟอกลงไป สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเขาจะเป็นสารที่มีความหนืด ฟองที่มีอยู่ในผงซักฟอกเองก็จะเข้าไปปิดช่องรับอากาศของปลวกนะครับทำให้ปลวกเนี่ยตาย เมื่อใส่ผงซักฟอกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำส้มสายชูลงไป ซึ่งตัวน้ำส้มสายชูจะมีคุณสมบัติที่เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นกรดทำให้ปลวกเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็ตายช่วยป้องกันไม่ให้ปลวกกลับมาอยู่ที่เดิมได้เมื่อเติมทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะทำการปิดฝาขวดแล้วก็เขย่าสูตรนี้นะครับไม่จำเป็นต้องหมักทำเสร็จสามารถนำไปใช้งานได้เลย นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการเข้าทำลายของปลวกนะครับตัวนี้เป็นปลวกอีกชนิดหนึ่งตัวลักษณะขนาดเล็กตัวนี้จะมีปลวกอาศัยอยู่บริเวณโคนเสาของโรงเก็บของนะครับเราจะมาแซะดูถ้าเกิดมีตัวเนี่ยเราต้องกำจัดแล้วก็ไล่นี่นะครับจะมีตัวอยู่โดยวิธีการใช้งานเราก็จะนำไปฉีดพ่นหรือราดรถบริเวณที่มีรังปลวกไม่ว่าจะเป็นพวกบริเวณเสาโคนเสานะครับบริเวณที่ปลวกเดินผ่านตัวนี้สามารถที่จะป้องกันและกำจัดได้หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับเมื่อน้ำยาเราลงไปโดนตัวปลวกก็จะตายไปในทันทีซึ่งจะมีลักษณะการเข้าไปทำลายที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วซึ่งถ้าเป็นปลวกที่อาศัยอยู่ในบริเวณโคนเสาแบบนี้นะครับหลังจากที่เราลาดรถไปแล้วเราควรที่จะมาตรวจสอบดูในวันถัดไปหรือประมาณ1สัปดาห์ว่าปลวกเนี่ยตายหมดหรือยังเพราะว่าตัวไหนที่เขาโดนเขาก็จะตายตัวที่ยังไม่โดนก็คือยังไม่ตายให้เราทำซ้ำอีกรอบหนึ่งลักษณะเช่นเดียวกันเลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆแต่ตายยกรังแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำเองได้แล้วก็วัสดุมีความปลอดภัยในการใช้งานท่านสามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำแล้วก็ใช้ในการกำจัดปลวกบริเวณโครงสร้างของอาคารบ้านเรือนของท่านได้บริเวณในสวนบริเวณต่างๆรอบสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นโคนต้นไม้ที่มีปลวกขึ้นตัวนี้สามารถที่จะใช้งานแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วด้วยเทคนิคการกำจัดปลวกเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ